ไม่ได้มาเปิดกล่องสุ่ม ไม่ได้มาเปิดกระสอบ แต่จะมาเปิดถุงดำสุ่มกันจ้า2ถุงจุกจุกก็มาจากเพื่อนแอรี่นะฮะ ขอบคุณเพื่อนแอรี่มากๆเลย ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะฮะว่าถุงดำสุ่ม มีอะไรบ้างตามมา มาค่ะมาค่ะมาเปิดถุงดำสุ่มกันเลยนะฮะ ถุงแรกนะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างอุ้ยตื่นเต้นมากเลยนะฮะ เราต้องขอขอบคุณเพื่อนแอรี่อีกหนึ่งรอบนะฮะ ขอบคุณมากๆนะคะ คุณเพื่อน เขาก็หาชุดมาให้นะฮะ เพราะแอรี่นะเขาจะเป็นแนวรูปร่างผู้หญิงประมาณไซส์ L นะฮะ แล้วก็แต่งตัวจะเป็นแนวออกแบบกึ่งกึ่งวินเทจแฟชั่นหน่อยหนึ่ง คือเสื้อผ้าที่เอามาเนี่ย ก็จะเป็นเสื้อผ้าที่เราก็บอกแอรี่ไปว่าเอาเสื้อผ้าที่ไม่ได้ใช้เนาะแต่ขอแบบอยู่ในสภาพที่ดีหน่อย เพราะเราจะไปขายต่อที่ตลาดนัดชั้น 8 พันทิพย์งามวงวาน เปิดมาแล้วก็เจอเลยค่ะทุกคน เสื้อคลุมค่ะ เสื้อคลุมตายละตัวแรกสวยมากค่ะทุกคน ผ้าไหมทอพิมพ์ลาย สวยมากนะฮะอู้ตายละตัวนี้ก็น่าจะขายได้อยู่ มาตัวที่สองอู้ตายละน่ารัก ไซส์ L ค่ะ L ตัวต่อไป อู้น่ารัก เป็นไซส์ตอนสมัยแบบคุณแอรี่ยังแบบ ยังมีเจ้าเนื้อหน่อยนะฮะ แต่ว่าตอนนี้นาง อุ้ยนางหุ่นสวยหุ่นดีละ อันนี้เป็นเสื้อผ้าเก่า โอ้เป็นผ้าแบบชีฟองลายแบบโบฮีเมียนของยี่ห้ออะไรโอ้ยทุกคน ของซาร่าจ้าซาร่าซาร่าก็มา นี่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 ผ่านอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย สีดำค็อกเทล เป็นเสื้ออกไหล่นะฮะ โอ้สวยสวยสวยได้อยู่ได้อยู่ ลาลาเลิฟค่ะสวยเป็นชุดแสกนะฮะ ลายสกอต วินเทจมากๆ ชุดแสกค่ะนะ เป็นไซส์ L นะ L L กลางๆ ค่อนไปทาง XL ได้อยู่ได้อยู่ คือจริงๆแล้ว เสื้อผ้าพวกนี้ถ้าเกิดสมมติใส่ไปแล้วเนี่ย คุณสามารถที่จะเอาเข็มขัดนะหนึ่งเส้นเนี่ยมาคาดเอวได้ แล้วก็เป็น H line ทำให้คุณมีสะโพกมีเอวนะนี่เป็นแบรนด์แบบของเมืองนอกเลยนะจ๊ะ เป็นเสื้อกั๊ก ตัวนี้ถ้าสมมติว่าคุณใส่เนี่ย คุณสามารถไปคลุมทับกับ เป็นแบบเสื้อเชิ้ตก็ได้เนาะหรือเป็นทีเชิ้ตก็ได้ อันนี้ไทยดีไซเนอร์แบรนด์นี้ดีมากค่ะ นี่ข้างหนึ่งเป็นแขนใหญ่ แล้วข้างหนึ่งเป็นแขนเชิ้ตผ้าบาติกก็มา โอ้เสื้อมีดีไซน์ค่ะทุกคน นี่ว้ายกรีด DKNY ก็มาจ้า โอ้ตัวนี้ทรงดีมากนี่ชุดดีมากคุณชุดสวยมากเลยนะลายสวยมากเลยอันนี้ก็คือต้องการอำพรางเนาะแต่ว่าอันนี้คือดิวคิดว่าคือคนที่จะใส่ได้คือต้องเป็นคนแบบหุ่นผอมเนาะเพื่อที่ต้องทำให้ตัวเองดูแบบอวบอิ่มมากยิ่งขึ้นตาแล้วตัวนี้สวย ตรงนี้เป็นชุดแสกแล้วก็เป็นจัม วินเทจมากๆอ่ะ สาวใครที่เป็นสาววินเทจหุ่นประมาณไซส์ L นะฮะ ก็เดี๋ยวมาเจอกับนิวได้นะที่พันทิพย์งามวงวานชั้น 8อ่ะถุงแรกหมดไปแล้วนะจ๊ะ มาเริ่มถุงที่2กันเลย อ่ะถุง2อู้ สาววินเทจต้องมานะจ๊ะสีสวยมากนี่ก็เป็นอีกหนึ่งชุดนะคะสีสวยมากอ้อเป็นเสื้อ อันนี้เป็นเสื้อเขาเรียกว่าเสื้อทรงแขนค้างคาวนะฮะ เป็นเสื้อคลุมฮะทุกคน เสื้อคลุมมีฮูดโอ้ นี่ค่ะทุกคนนะถ้าใครเป็นรุ่นเดียวกับนิวเนาะน่าจะรู้จักแบรนด์องอาจนิรมนนะฮะพี่ป๋องนะโอ้โหแบรนด์นี้เก่าแก่มาก โอ้โหตัวนี้ก็มีมาตั้งแต่ประมาณ30 ปีแล้วนะไซส์10ไฟนาวจ้ะ ไฟนาวก็มานี่ฮะไฟนาว
Red ค่ะ
ไซส์10ไซส์10เอวประมาณ30 31ใส่ได้ผ้าสวยมากสีสวยมากค่ะ ดีมาก จักรรัตน์อันนี้ก็เป็นแบรนด์ไทยดีไซเนอร์อีกหนึ่งแบรนด์นะฮะอันนี้นี่คุณสามารถใส่เป็นแบบทำงานได้เนาะ แบรนด์ชัย อุ้ยเสื้อสวยนะคุณอันนี้ไทยดีไซเนอร์นะฮะ กระโปรงลูกไม้จ้า ซาร่าค่ะซาร่าค่ะอันนี้ก็คือเป็นแบรนด์ Import นะคะ Episode นะฮะแบรนด์ Episode กระโปรงนะฮะกระโปรงลายจุดวินเทจนะฮะ เป็น maxi dress มูชองเดียจวงอันนี้เป็นแบรนด์ฝรั่งเศส เสื้อน่ารักดูดินี่ลายดอกคุณชุดสวยชุดสวยมากชุดสวยมาก realistic อันนี้ก็เป็นเสื้อไทยดีไซเนอร์นะฮะกางเกง ทรงฮาเร็มนะ อันนี้ฮะกางเกงแบรนด์ Scott and Soda เป็นแบรนด์ Import ลายจุดลายจุด กระโปรงลายจุด ก็เอวอยู่ประมาณเอว32เนาะหมดฮะตัวสุดท้ายกางเกงลายจุดนะฮะ polka dot ลายจุดเล็ก โอ้น่ารักน่ารักเป็นขาบานเล็กน้อยนะ เรียบร้อยนะคะ ก็2ถุงใหญ่ๆสรุปเลยนะฮะว่าก็จะเป็นชุดเดรสสไตล์แบบวินเทจนะไซส์ทั้งหมดที่เพื่อนๆได้เห็นไปเนี่ยก็คือเป็นไซส์ L นะถ้าผู้หญิงคนไหนที่รูปร่างไซส์ L ก็สามารถแวะมาที่ชั้น 8 พันทิพย์งามวงวานได้นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวจะไปวันไหนเดี๋ยวต้องขอ ดูหาคิวเพื่อนๆที่มีรถ การมาเปิดถุงดำสุ่มสมมติว่านิวมีอะไรเนี่ย ก็สนใจก็อย่าลืมไปติดตามในเพจ Facebook นะครับ Everything by New ได้ว่าเราจะไปขายของที่ชั้น 8 ที่พันทิพย์งามวงวานวันไหน ก็ฝากเพื่อนๆทุกคนนะฮะ มาให้กำลังใจนิวด้วยเนาะถ้าใครชอบคลิปของนิวก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่านิวมีคลิปใหม่ลงมาแล้ว ไปแล้วฮะ บาย